จากคลิปที่แล้วเราได้ทราบถึงการจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบสี่ บริษัทยังสามารถสนับสนุนคนพิการในรูปแบบอื่น ๆ ตามมาตรา สามสิบห้า ซึ่งได้แก่ หนึ่ง การให้สัมปทาน ให้สิทธิคนพิการในการใช้พื้นที่หรือทรัพย์สินของหน่วยงาน เพื่อประกอบอาชีพ สอง การจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการ ให้คนพิการมีโอกาสจำหน่ายสินค้าหรือให้บริการ สาม การจัดจ้างเหมาช่วงงานหรือจ้างเหมาบริการ การจัดจ้างคนพิการให้ทำงานในลักษณะเหมาช่วงหรือจ้างเหมาบริการ สี่ การฝึกงาน การส่งเสริมการฝึกทักษะและความสามารถของคนพิการ ห้า การจัดหาอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ หก การจัดให้มีบริการล่ามภาษามือสำหรับคนพิการทางการได้ยิน เจ็ด การให้ความช่วยเหลือด้านเงินทุนหรืออื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพ สำหรับคนพิการที่เข้าร่วมมาตรา สามสิบห้า แล้ว จะไม่สามารถสมัครเป็นพนักงานประจำของบริษัทได้ การยื่นขอใช้สิทธิ์ คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการที่ประสงค์จะขอรับสิทธิ์ภายใต้มาตรา สามสิบห้า จะต้องยื่นขอใช้สิทธิ์ณสำนักงานจัดหางานจังหวัด หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครในพื้นที่